สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนคือเก่านะครับ สิพาทุกคนมาเบิ่งว่าสวนยางผมสิมี น้ำท่วมบ่น้ำหลายบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ มาถึงสวนแล้วนะครับ มาถึงสวนแล้ว น้ำขังเลยนะครับน้ำหลายเลยนะครับ ขังป่ายางเลยนะครับ น้ำหลายนะครับ นี่ก็อยู่ในสระนะครับ ในสระก็เกือบล้นเลยนะครับ สระเกือบล้นเลย อันนี้เราในป่ายางนะครับ พายุเตี้ยนหมู่นะครับ ดีนะครับที่ว่า แถวบ้านผมโดนแบบห่างๆเนาะครับ ก็สิบ่หนักเท่าใดนะครับบ่คือทาง โคราชชัยภูมินะครับ แต่ก็ได้ผลกระทบแน่นะครับเนี่ยครับ ในป่ายางก็สิเป็น น้ำตกเล็กๆเลยนะครับ เป็นน้ำตกมาเลยนะครับ <laughs> นะครับ น้ำตกในสวนยางนะครับ <laughs> มื้อนี้ว่าได้กรีดยางนะครับ มื้อนี้ว่าได้กรีดยาง แกะยางไปขายแล้วนะครับ เอาไปขายมื้อเช้านะครับ แกะขี้ยางไปขายแล้ว ก็ได้น้อยหนึงนะครับ ได้บ่หลาย 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับน้ำ <coughs> ขังป่ายางเลยนะครับ น้ำขังป่ายาง เพราะว่าน้ำมันมาจากข้างบนพุ่นนะครับ มาจากข้างบนมันก็ลงมานี่นะครับ ลงมานี่ ผมสิพาไปเบิ่งเขานะครับ น้ำเต็มป่าเขาเลยนะครับ น้ำเต็มป่าเขาเลย นี่ครับ นะครับ เขาสองงานนี่ก็ เหมือนที่ผมเคยบอกให้ฟังนะครับก็คือเขาสองงานเนี่ย ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ผมจะใส่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้ในคลิปแรกนะครับ ก็ลอง เลื่อนๆหาเบิ่งนะครับ วิธีเฮ็ดนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเขียวมากๆเลยนะครับ เขาเขียวสวยเลยนะครับ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ โอ้กาห้อง นะครับ ธรรมชาตินะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ จากป่าเขาที่เคยใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ตอนนี้ผมก็บ่ได้ใส่เคมีแล้วนะครับ ผมมาทดลองใส่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ กสิประมาณนี้ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในนาข้าวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ สวัสดีครับ